ISUZU D-MAX คันด้านหลังนุกเป็นตัวยกสูงเป็นรถปี สองพันสิบหก คันนี้เริ่มต้นผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆต่อเดือนนะคะ เจ็ดพัน กว่าบาทปลายๆต่อเดือนอาจจะประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะอ่ะไปดูกัน สำหรับ Isuzu คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ คุณลูกค้าสวยเป็นตัวยกสูงนะคะ เป็นแคปแคปเปิดได้นะคะ มีไฟออกตรงกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวออกตรงกระจกมองข้างสมส่วนนะคะ liner สวยๆ ไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ นุกต้องบอกเลยว่าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ โทรมาหาเรานะคะ เอาละค่ะสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน วี จี เอส นะคะ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้กินน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะเอาไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คุณลูกค้าอ่าเริ่มที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มรับสายโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ คุณลูกค้าสีโทนออกดำเทานะคะ สวยดูดีนะคะอ่ะมาดูกันที่ คันนี้นะคะ กุญแจลักษณะนี้เลยจ้ะ กุญแจแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ เห็นไหมเอ่ย กดปุ่มสามารถสตาร์ทรถได้เลยค่ะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอมาจากโรงงานเลย หน้าจอมาจาก Isuzu เลยนะคะ ฟังเพลง ซี ดี ได้ด้วย มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าสวยกิ๊บกิ๊บคานหน้าเดิมไม่มีชนหนักไม่มีชนเบา แอดมินมาใกล้ๆค่ะ เห็นสีชมพูนี่ไหมคะ หรือว่าสีฟ้านะคะ ตามหัวน็อตที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ย ที่แอดมินถ่ายนะคะ อันนี้คือ คิว ซี marker นะคะ คือการตรวจเช็คก่อนที่จะออกมาจากโรงงาน Isuzu นะคะ ชัดเจนเลยค่ะ รอยยังชัดเจนอยู่เลยนะคะ อ่า นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กุญแจนะคะ เราสามารถไว้ในกระเป๋าก็ได้นะคะ กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย อ่า ที่ประตูนะคะ อ่า นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย อ่ะ มา เอาละค่ะ สำหรับ Isuzu เครื่อง สามพัน แคปตัวยกสูงปี สองพันสิบหก คันนี้ เริ่มต้นผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆต่อเดือนนะคะ และที่สำคัญราคาอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูรถตัวจริงได้ที่แก้วยูสคาราชารถสวยที่สำคัญเต็นท์ของเรานะคะ ให้อนุญาตให้คุณลูกค้าพาช่างมาดูได้ด้วยค่ะ